สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเสียดายแทนเบลเยียมมากๆนะครับหลังจากที่การแข่งขัน Challenger Cup ได้จบลงไปช่วงดึกที่ผ่านมาซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าทางโครเอเชียเอาชนะเบลเยียมไปได้ สามต่อหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสกอร์กันก่อนในเซตแรกนะครับทางโครเอเชียเอาชนะเบลเยียมไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ก่อนที่ในเซตที่สองเบลเยียมจะกลับมาเอาชนะได้เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และก็ทางโครเอเชียนะครับเอาชนะกลับได้อีกครั้งเป็น ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ปิดในเซตที่สี่เป็น ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และก็เอาชนะไป สามต่อหนึ่ง ถือว่าเป็นการเอาชนะและก็การเข้าสู่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม อย่างสมบูรณ์ แล้วก็อย่างมีชัยชนะที่ต้องบอกเลยว่าเจ้าภาพอย่างโครเอเชียก็ต้องอ่าเล่นได้เต็มที่แล้วก็มีส่วนที่ผลักดันให้เกมในวันนี้นะครับเอาชนะทางเบลเยียมไปได้หลังจบการแข่งขันนะครับนั่นหมายความว่าโครเอเชียจะเป็นหนึ่งทีมหญิงที่ขึ้นมาแทนเบลเยียมในรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม และก็โครเอเชียก็เป็นหนึ่งคู่แข่งของสาวไทยที่จะแข่งในรายการชิงแชมป์โลกด้วยซึ่งก็ประมาทไม่ได้นะครับในตรงนี้ก็ต้องรอดูในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับโครเอเชียจะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงสาวไทยเราเองนะครับว่าจะแพ้ทางทางโครเอเชียหรือไม่ก็ต้องมาติดตามกันในรายการใหญ่อย่างชิงแชมป์โลกนะครับ จริงๆแล้วนะครับรูปแบบการเล่นของโครเอเชียนะครับก็คือโค้ชนะครับที่มีการวางแผนที่ดีมากๆทีมโค้ชนะครับมีการเก็บรายละเอียดต่างๆมากๆนะครับสำหรับการแข่งขันทุกแมตช์เลยนั่นก็คือทางทีมโครเอเชียเองก็มีตั้งเป้านะครับสำหรับที่จะขึ้นมาสู่รายการสูงสุดของการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับถือว่าเป็นทีมที่เราประมาทไม่ได้แล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะว่าสามารถเอาแชมป์ Challenger Cup ได้แล้วก็สามารถที่จะปิดการแข่งขันหรือว่าปิดทางเบลเยียมได้ในเกมของวันนี้นะครับ จากการดูภาพรวมของเกมนะครับเราจะเห็นว่าผู้จบสกอร์หลักๆของทางเบลเยียมก็คือบิดเฮอร์บอตนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ไม่หลากหลายเท่าที่ควรที่จะสามารถเอาชนะโครเอเชียได้เพราะว่าเราดูตั้งแต่เริ่มเกมมาแล้วนะครับโครเอเชียทำได้ดีกว่าแล้วก็ทางเบลเยียมก็มีจุดพลาดให้เราเห็นได้เยอะกว่านะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางเจ้าตัวอย่างเฮอร์บอตนะครับที่เป็นผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทางเบลเยียมถึงกับต้องหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวนะครับก็เพราะว่าการแข่งขันไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้และอาจจะมีการประมาททางโครเอเชียมากเกินไปหรือไม่นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เมื่อการแข่งขันจบก็ต้องมีคราบน้ำตาให้เราเห็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเล็กๆน้อยๆตรงนี้กันนะครับ